นุกขึ้นหอดไปอยู่บ่แล้วมันก็เฮ็ดหนางสิล่ะยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นเฮ็ดน่ะนุกขึ้นหอดไปอยู่บ่เฮ็ดหนางสิแหมอู้
เอ้ย
ก็ขึ้นหอดแล้วเนาะเนี่ยคนอยู่น้ำกันซุมือ
เออเออมันตอบมันตอบมันสั่นนี่เลย
อีหลี
ข่อยก็บ่เข้าใจกันว่าอันตื้นเศร้าๆหนาวๆมาถามข่อยคำแรกนี่คือว่าถามว่ากินข้าวหรือยังหิวข้าวบ่นี่มาถามคำแรกนี่คิดฮอดบ่ายบ่
มันตอบสั่นนี่
ก็ไม่รู้ไงก็เห็นหน้านุกก็มีแต่ปลายปลาย
ผู้หาเขาน้อยใจให้เขาว่าข้าเจ้านั้นขี่รถออกไปเกินห้าสิบกิโลเมตร
จมจมนางจม
นางจมนางจม
นางจม
นางจมนางจมสิตายมือมือที่มันไล่สดอ่ะจำได้ปะมือที่ถอดเสื้อไล่สดอยู่กับน้องน่ะก็เว้ากับจมพอจมแล้วเสร็จปั๊บก็ไส้กูกูกูบ่แม่นแฟนคลับมึงเด้อวะอยากกินหอยหวานๆได้ก็ไปหาซื้อมาให้ซื้อมาฮอดมาฮอดปั๊บปึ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 ๊บเหมือนจะยาใจเพราะว่าติดต่อปลายไม่ได้ปลายขับมอเตอร์ไซค์อยู่ไผสิตอบตลอดเนาะดูเนาะ
อืม จมจมศูนย์ในเขาหลายสิตาย
คือคนขับมอเตอร์ไซค์มันไม่มีเวลาหรอกขับมอเตอร์ไซค์แล้วมาตอบไม่ใช่ไหมก็น้อยใจน้อยใจให้เขากับกับไล่สดกับทำทาทำทาคุยกับคุยกับแฟนคลับเพื่อให้คลายความเครียดสุดท้ายน่าจะประมาณสองสามทุ่มน้องหนูหนูหนูน่าจะจอดมอเตอร์ไซค์แล้วมาตอบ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 ไลน์มันหรือตอบอย่างมันนี่แหละกูไปหาซื้อของมาให้สแต็กบอกคุยกับกูเลยซับหมา
เป็นห่วง
สามทุ่มผมมาถึงผมไปซื้อของที่โรบินสันมาสามทุ่มแฟนคลับกับบอแมนซื้อมาถ่าเตรียมถ่าเพื่อนเป็นจากทุกๆอยู่อมยิ้มอยู่ถึกตีนกูซะเนาะบอกบักฮาเนี่ยวะสุดท้ายแล้วผัวเมียทะเลาะกันนะเด้อเขาอย่าไปไปไปเป็นมือที่สามเดี๋ยวมันถือกันมามันก็ลำบากเขาเขาไม่ได้มองว่าเขาเป็นที่ปรึกษาได้เขาสิมองเขาว่าเขาเป็น
สู้กับฟังอย่างเดียวเนาะ
<laughs> ก็ฟังไง
แต่ว่าพ่อ
ถามน้องปายนะครับว่าน้องปายได้วาดฝันไว้ว่าการจะมีครอบครัวสักครั้งหนึ่งแต่งงานน้องปายอยากจะใช้ชีวิตคำว่าครอบครัวไปแบบไหนครับ
อ่า
ครับผม ขอบคุณสำหรับคำถาม ก็สำหรับครอบครัวเคยมีมีความฝันตั้งแต่เด็กๆ เห็นพ่อกับแม่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ พอเราโตขึ้นมา เราก็มีความฝันว่า มีครอบครัวที่อบอุ่น มีความสุข อาจจะไม่ได้รวยมากมายแค่อยู่ได้
ครับ ใช่ใช่
แล้วก็มีมีความสุขในทุกๆวันก็พอละครับ
อืมน้องปายตอบได้ดีมากคือน้องปายไม่ต้องการอยากจะได้คู่ชีวิตที่โด่งดังอะไรมากขอแค่เป็นว่าเป็นคู่ชีวิตที่อยู่ใกล้ที่สุดนี่คือผมแปลจากคำตอบของน้องความอบอุ่นที่ได้รับจากเพื่อนร่วมงานที่เป็นมากกว่าเพื่อน ก็คือความสุขที่น้องเขาได้รับ นั่นคือความอบอุ่นจากพี่น้อง เอฟ ซี ที่มอบให้กับน้อง แรงบันดาลใจให้เขาสองคน อยากร่วมเพศกัน <laughs> แม่งเอ้ยตลก
โอ้ตายแล้ว
แม่งเกือบดีซะแล้วเอาเอา